กราบสวัสดีครับ เมนูวันนี้ครับ ปูนาปูบ้านเฮานี่นะครับผม ผมจะเอามาผัดผงกะหรี่ครับ กูเตือเฮาจะเคยหันแต่ปูม่าปูอะหยังนี่เนาะที่เปิ้นเอาผัดเนาะ ใส่ไข่สองแกนพอแล้วเนาะแรงนี่ เมื่อน้ำมันเดือดก็เอาหอมโซลงไปเลยครับผม คั่วคั่วได้ตีก็ตอกไข่ใส่ครับ กำลังเนี่ยครั้งแรกครับบ่ฮู้ว่าหน้าตาจะออกมาจะได้นะครับเนาะ <laughs> จากนั้นเราก็หะปูลงไปเลยครับผม ปูนี่ผมเอามานึ่งย่างให้สุกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ผงกะหรี่ใส่ลงไปสักสองซองครับผมคือมันเหลืองๆหอมๆครับ กลิ่นเริ่มออกแล้วครับผมท่านผู้ชมปะ เหมาะครับเริ่มหอมอุยอุยอุยละ เมนูนี่เป็นเมนูทดลองครับ เพราะว่าปูนาบ้านเฮามีเปลือครับ ไปเก็บเอาตามตรงตามนาครับ แต่เวลาเก็บปูระวังมันหนีบมือนะครับเน้อ เอาละครับ มาลุ้นพอครับผมว่าหน้าตาจะเป็นจะได้ครับ ได้แล้วครับ ปูนาผัดผงกะหรี่ครับผมเออหอมอุยอุยครับ โอ้ยสุดยอดครับผมฮ้อนฮ้อนเลยครับ หน้าตาพอใช้ได้ครับ แต่รสชาติเป็นจะได้ว่ากันทำกำครับผม <laughs> โอ้รสชาติก็พอได้อยู่ครับ หอมเหลืองเลยครับผม โอ้ มาครับผมกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงด้วยกันครับ ปูนาผัดผงกะหรี่ครับวันนี้ ท่านใดเคยลองเนี่ยผมครับ หรือว่าท่านใดบ่เคยลองลองเอาไปเนี่ยพอครับผม สุดยอดเหมือนกันนะครับ แต่เวลากินเวลาเคี้ยวระวังน้อยครับ ไปคบใส่กากใส่อย่างมันนะครับ มันจะเซาะเข้าตะตีเขี้ยวหางเขาเนาะเอาดีกำแล้วครับผม <laughs> จิ้มออกก็ยากกันนะครับ กินอะที่มันอ่อนๆเด้อ ขอบคุณครับ